ทำความรู้จักสายวาดถามมาตอบไป งั้นเริ่มเลยนะ3 4ชื่ออะไรหรอ
ชื่อ R_ruangkhao
นามปากกาล่ะ
ก็ R_ruangkhao
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
3 ปี
จริงจังมากี่ปีแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อายุล่ะ
13ปี
สีที่ชอบล่ะ
เขียวแดงดำ
แอปวาดรูปล่ะ ชอบไม่ติไหม
ชอบ
จุดเด่นของรูป
ขอบตาละมั้ง
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
1 ชั่วโมง
ลงมาที่ไหน เม้นให้คนอื่น
ไม่ค่อยได้เม้นนะ
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณนะคะ
เกมที่ชอบวาด
มีเยอะมาก
แรงบันดาลใจ
ตามนั้น
ไฟในการวาด
ดูงานคนอื่น
ถนัดวาดแนวไหน
อนิเมะปกต
ออลิชื่อ
น้องมอส
มาสคอตชื่อ
รวงข้าวจ้า
มียูเมะไหม
คืออะไรอ่ะ
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
ทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้เนี่ย
อุปกรณ์ที่ใช้
ตามนั้น
มือข้างที่ถนัด
มือขวา
พอใจกับงานไหม
พอใจมั้ง
วาดรูปเหนื่อยไหม
พูดจริงๆนะเฮ้ย
เกมหรือวาดรูป
วาดรูป
เพลงที่ชอบฟัง ไม่ชอบอะไร
การบ้าน
ไอดอลในดวงใจ และความฝันล่ะคะ
เป็นมหาเศรษฐี
และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดู ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดติดตาม ขอให้เป็นได้แค่พี่น้อง